สวัสดีกับผมมาพบกับผมนายหนึ่งลาวนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาเล่สินค้า แบรนด์มาโทนะครับมาโทโปรนะครับ ตัวนี้นะครับก็มีอะไรมั่งนะครับนี่เดี๋ยวเรามาเล่กันเลยนะครับก็สินค้าก็จะมีนะครับผม นี่เลย สว่านไร้สายกระเทก สว่านไร้สายบล็อกกระเทกนะครับถึงกับสว่าน brushless นะครับ สินค้าพวกนี้จะเป็น brushless ทั้งหมดนะครับของแบรนด์ มาโทนะครับของแบรนด์มาโทผมจะวันนี้นะครับผมก็จะแนะนำเป็นบล็อกไร้สายของมาโทนะครับล้นบล็อกไร้สายของมาโทนะครับว่าเดี๋ยวผมมาแกะเลยว่าในกล่องมีอะไรมั่งนะครับแกะกันเลยครับผม นี่นะครับ แกะกันเลยนะครับผมขออนุญาตว่างครับ นี่เลยนะครับกล่องหน้าตาก็จะมาแบบนี้นะครับผมอันนี้นะครับ25เซน30เซนเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยครับผม นี่นะครับแกะกันเลยนะครับในกล่องมีได้มั่งเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย นี่เปิดออกนะครับในกล่องนะครับก็จะมี1ใบรับประกันนะครับวางก่อน2ตัวเครื่องนะครับมาใส่ถุงแบบนี้เลยนี่แกะถุงออกก่อนนะครับตัวเครื่องนะครับตัวเครื่อง3หูจับครับหูจับไหวเว้นนะครับหูจับก็ไหวใส่ฝั่งนี้นะครับใส่ก็ได้ขวาก็ได้นะครับไหวสำหรับเว้น3ที่ชาร์จนะครับที่ชาร์จ1ตัวนะครับผมในชุดนี้นะครับผม นี่สินค้านะครับ นี่เป็นมอเตอร์ brushless นะครับไร้แปลงฐานนะครับมอเตอร์ brushless ไร้แปลงฐานนะครับตัวนี้เลย นะครับการจับ ใส่ลูกบล็อกได้1กับ2นะครับ1กับ2สีหุ่นนะครับผมตัวนี้นะครับ มอเตอร์ไร้แปลงฐานนะครับไม่มีแปลงฐานเป็น brushless นะครับรุ่น IW 20355นะครับผมตัวนี้นะครับแรงบิดโยเท350นิวตันนะครับ350นิวตันนะครับตัวนี้ไหวสำหรับโทษโนดรถเครื่องรถยนต์ไรได้นะครับตัวนี้นะครับผมแบตเตอรี่นะครับ20 โวลต์20 โวลต์นะครับ CM ใช้งานต่อเนื่องก็ได้ประมาณ2-3 ชั่วโมงนะครับตัวนี้ แล้วก็สินค้านะครับการันตีนะครับสินค้าการันตี6 เดือนนะครับถ้าเสียภายใน6 เดือนเปลี่ยนตัวใหม่แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่มีการันตีด้วยนะครับ1 ปีนะครับแบตเตอรี่การันตี1 ปีนะครับเป็นสินค้าใหม่เลยนะครับมาเล่ได้ที่ภูมิโปรสาขาหาดใหญ่กาญจนวนิชนะครับภูมิโปรหาดใหญ่กาญจนวนิชนะครับท่านใดสนใจก็มาเวมาชมมาเล่ได้นะครับมีสินค้าหลากหลายนะครับสี่รุ่นด้วยกันนะครับวันนี้ก็ขอมานำเสนอรุ่นนี้ก่อนนะครับผม บล็อกไร้สายกระเทกนะครับของแบรนด์มาโต้ครับผม นี่นะครับมีเทเช็คสถานะแบตด้วยนะครับด้านหลังนี่นะครับ1ขีด2ขีดนะครับ หรือว่าจะชาร์จด้วยอะแดปเตอร์ อย่างเดียวก็ได้นะครับอะแดปเตอร์ก็เสียบได้นะครับตัวนี้ราคา 4,390 บาทกับ 4,390 บาทมาเล่ได้ที่โฮมโปรนะครับที่โฮมโปรที่โฮมโปรนะครับที่โฮมโปรมาเล่ได้นะครับ มาเล่ได้ที่โฮมโปรนะครับผมตัวนี้นะครับท่านใดสนใจนะครับเวมาเล่เวมาจุ่มได้นะครับที่โฮมโปรสาขาใหญ่กาญจนวนิชนะครับสำหรับในการ แนะนำสินค้าตัวนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ